เนื่องจากปรากฏการณ์เมื่อวานนี้ น้องจำได้ไหมว่าตอนเพื่อไทย
อืม
ถูกมวลชนด้อมส้มตะโกนไล่
อา
ครั้งก่อนนี่เรื่องอะไรนะ ครั้งก่อนนะ
ตอนนั้นประชุม8พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลใช่ป่ะคะ
2 กรกฎาคมปี 66
ช่วง
ที่ทำการพรรคก้าวไกลบรรยากาศการประชุม8พรรครัฐบาลตึงเครียด
ค่ะ
แกนนำเพื่อไทยตอนนั้นชลน่านประเสริฐ จันทรรวงทอง
แล้วก็คุณภูมิธรรม
มาถึงพรรคก้าวไกลตอนนั้นแต่ถูกกลุ่มด้อมส้มซึ่งเป็นแฟนคลับตะโกนโจมตีชูป้ายประท้วง คือ มันเหมือนกันเลยอ่ะ อย่าเสียสัตย์เพื่อชาตินะ
แล้วก็บอกยุคนี้คงไม่ได้ยินเสียสัตย์เพื่อชาตินะ
เอาเราจะเปิดภาพเอาตรงไหนก่อน มันเหมือนย้อนเวลานั่ง time machine กลับไปเลยเนี่ย
ค่ะ
ท่านผู้ชม เอาของเมื่อวานก่อนเมื่อวานนี้ก่อน แล้วก็ต่อไปด้วยนั่นนะ
ไม่แล้วทางพรรคเขาอะ
รอให้ครบแป๊บหนึ่งครับยืนให้ครบแป๊บหนึ่ง ทุกท่าน
บอยก็ประสานอยู่
เดินตรงเข้ามาเลยดีกว่าครับ
ยังไม่
ไป
อย่างที่เราทำมาเนี่ยนะครับมันจะล้มละลายนะครับอยากให้พวกท่านแต่ว่าสิ่งที่ทุกท่านต้องทำก็คือว่าให้มีความจริงใจมากกว่าเดิมต่อสังคมนะครับแล้วก็คดีเขากระโดงคดีหัวจะตัด
ไปข้างในค่ะ เข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน
ไม่รู้กับใครทำประสาน
อาจารย์คะ ไอ้ที่บอกว่าหัว นายกพ้นเนี่ยแล้วหัวหน้าพรรคพ้นไปด้วยกกบหพ้นไปด้วยไม่จริงใช่ไหมคะ
เดี๋ยวไว้ตอนท้าย
ค่ะค่ะ นะคะ
ครับ
แล้วที่ในส่วนของคุณนี่แน่ใจนะไม่ได้เช็คในส่วนของคุณสันเพชรได้แจ้งให้คุณเดชทราบไหมครับว่าจะไปในส่วนของภูมิใจไทย
ไม่เช็คครับยังไม่เช็ค
คุณเดชคะสรุปแล้ว โอเคค่ะ
เดี๋ยวมันงง เดี๋ยวมันงง นี่ค่ะ อันนี้อันเก่านะคะ อันนี้ย้อนไปเมื่อกรกฎาคม66 จะเห็นคุณชัยธวัฒน์ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีหัวหน้าพรรคนะขณะนั้นคือคุณหมอชลน่าน แต่ถ้าย้อนไปคลิปก่อนหน้านี้คือ 31 สิงหา68 เมื่อวานนี้เลย
นี่
คุณผู้ชมว่าคุ้นๆไหมมันเหมือนกันเลย เหมือนนั่ง time machine ย้อนกลับไปค่ะ เมื่อวานนะมันก็จะมีป้ายต่อต้าน ที่มันก็จะไปคล้ายกับตอนกรกฎาคม66นั่นแหละค่ะ
เหมือนไหม
ไม่ว่าจะเป็นข้อความประมาณว่า ครั้งนี้คงไม่ได้ยินคำว่าเสียสัตย์เพื่อชาติอีกนะ
เป๊ะเลยเอาอันเดียวกันมาใช้หมด
ค่ะเพราะว่าไอ้ตอนกรกฎานี่เห็นไหมฝั่งขวาค่ะ
แล้วไง
อย่าเสียสัตย์เพื่อชาตินะ
แบรนด์เขาติดตัวเลยนะเนี่ย
ค่ะ
แล้ว
เนี่ยแล้วก็จะมีป้าย ของเมื่อวานเนี่ย31 สิงหาคือเพื่อไทยจะเลิกตระบัดสัตย์กี่โมงนี่ครั้งนี้คงไม่ได้ยินคำว่าเสียสัตย์เพื่อชาติอีกนะ ตอนกรกฎาก็ทำนองนี้แล้วค่ะ ยุคนี้คงไม่ได้ยินเสียสัตย์เพื่อชาตินะ อย่าเสียสัตย์เหมือนรสชนะอ้วน
นี่
นี่ประมาณนี้อย่างนี้ ค่ะ
ท่านผู้ชม ถึงตอนนี้ จริงๆนะ ผมลองไปสำรวจดู ข้างนอก
ค่ะ
ไอ้เอ็งฟังหัวหน้าเท้งแล้วเนี่ยหัวหน้าพรรคประชาชน เอ็งว่าเลือกใคร ดูเหมือนว่า 95% จะบอกอนุทิน ทำไมถึงคิดอย่างนั้นกัน ฮะ ทำไมอ่ะ มันจะเป็นปัจจัยข้อเรื่องความเสี่ยงทางยุทธศาสตร์ไหม คือ ไอ้ที่เราเปิดประเด็นวันนี้เนี่ยอันนี้ไม่ได้คุยนะ
ค่ะ
ที่หยิบเอาประเด็นเรื่องความเสี่ยงทางยุทธศาสตร์เนี่ยสำคัญ หรือยังไงทำไมถึงฟังว่าอย่างนั้นเนี่ย
ก็คือคุณเท้งพูดเรื่องจะดูประวัติความเป็นมาด้วยว่าที่ผ่านมาคุณเคยทำอะไรยังไงไว้บ้าง
เอาอีกพรรคหนึ่งก็ทำ
แล้วคุณเท้งก็บอกว่า ต้องประเมินความเสี่ยงทางคณิตศาสตร์ว่าตัวเลขสสในสภา ใครมีโอกาสมากกว่าว่าถ้าเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากและจะเบี้ยว TOR พอมันฟังอย่างนี้ปุ๊บ
อันนี้ผมสำรวจจากเฉพาะทีมงานเนี่ยที่มานั่งฟังอยู่เนี่ยตะกี้ใจจดใจจ่อเลย
ใบก็ฟังอยู่ด้วย
เหมือนเป็นศิลปินมาเลยวันนี้ นั่งฟังกันบอกให้เองฟังว่าเลือกใคร ทำไมส่วนใหญ่ 95% ก็ประมาณ9คนครึ่ง บอกว่าสงสัยอนุทินพี่
คือถ้าดูโทนมันไปทางนี้
ท่านผู้ชมบอกเลย ยุทธเชียร์อนุทิน ผมไม่พูดเลยสักคำเลยเนี่ย
<laughs>
ฮะ แล้วมันขึ้นอยู่กับพรรคเขาใช่ไหม นี่ไง และอะไรอีก ความเสี่ยงคณิตศาสตร์ไหม
ใช่เมื่อกี้ค่ะก็คือดูประวัติใช่ไหมคะแล้วก็ดูความเสี่ยงตัวเลขในสภาว่าถ้าใครที่มีโอกาส มากกว่าที่พอได้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมากแล้วจะไม่ทำตาม TOR ซึ่งมันจะใครอะคะใช่ไหม ประเมินใช้คำว่าประเมินความเสี่ยงเราไม่ใช้ความไว้ใจแล้ว
คือจริงๆภูมิใจไทยจะเป็นเสียงข้างมากได้ไหมก็ได้ในทางทฤษฎี หมายความว่าดูดพรรคเพื่อไทยไปสัก80คนเงี้ย
โอ้ยาก
อ้าวไปตั้ง20แล้วนะ โดดแหลกเลยไปอีก80เงี้ย ในทางทฤษฎีมันเป็นไปได้
ค่ะแต่ในทางปฏิบัติได้ไหม
ทีมงานที่สั่งแต่เมื่อวานแล้ว คือเราต้องแยก เอาขั้วเพื่อไทยกับขั้วภูมิใจไทยโดยเอาพรรคประชาชนออก มันจะเห็นตัวเลข นึกออกใช่ไหม คือส่วนใหญ่ตอนนี้ไปทำว่าภูมิใจไทยรวมพรรคประชาชนเข้ามา
ก็จะมี283ประมาณนี้
อย่างที่พี่บอกเนี่ยเอาตารางมาดูสิ
ค่ะ
จะลบให้ดู อยู่ไหน
เดี๋ยวนะ
หายไปแล้ว
พี่ยุทธเอาตารางไปแล้ว
ใครเอาไปไหน ตารางอ่ะขึ้นมาสิ
ตารางรวมเสียงอะค่ะ หายไปแล้ว ขอปริ้นมาอีกทีนึงก็ได้ค่ะ
มันวางไปแล้วเข้าใจตรงกันไหมเนี่ย
กราฟิกก่อนก็ได้
ฮะ เนี่ย เอาหัก 143อ่ะน้อง
นี่ไง ก็ทั้งหมด283ลบ143ใช่ไหมคะ283ลบ143
140
เท่ากับ140
140ขั้วเพื่อไทยตอนนี้เท่าไหร่ ขั้วเพื่อไทยอ่ะ
ขั้วภูมิใจไทย140
นี่ไง ถ้าภูมิใจไทยจะบวชนายกแล้วจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากเนี่ย ต้องดูดมาอีก86คน
ค่ะ
ถามว่าเป็นไปได้ไหมก็คือ มันก็เป็นไปได้ในทางทฤษฎีก็คือประชาธิปัตย์ถ้าไปหมดก็หักไป21แล้ว
ค่ะ
25ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
เห็นไหม ประชาธิปัตย์เนี่ย ในนี้รวมประชาธิปัตย์หรือยัง
ใช่ มี2คน
มี2คนก็23คน เหลือเท่าไหร่ เหลือ63 เอา63รวมไทยสร้างชาติอีกปีกหนึ่ง
2 2 4 6
เท่าไหร่20คน
เพราะว่ามาปีกเดียว
เหลือ43แล้วก็ไปอีก พรรคอะไรอีกนะ พรรคชาติไทยพัฒนาอีก10เหลือ33พรรค ชาติพัฒนาอีก3คนเหลือ30อ้าว กลมๆไปดูดเพื่อไทยอีก30คน
ซึ่งตอนนี้ก็มากับ20แล้วป่ะคะ
เอาใช่ อันนี้เขายังไม่รวมเพื่อไทยใช่ไหม
ใช่ไหมยังไม่รวมค่ะ
นี่ไง ในทางทฤษฎีก็ได้
โอ้ดีไม่ดี
ซึ่งพี่คิดว่า น้องคิดว่าประชาธิปัตย์เนี่ยฟังจากคุณเฉลิมชัยเมื่อวาน ฟันธง ถ้าโหวตอนุทินปุ๊บประชาธิปัตย์ร่วมรัฐบาลแน่นอน
ค่ะ
ยกเว้นคุณเดชอิศ
ใช่ ภูมิใจไทยก็ไม่อยากได้คุณเดชอิศ
แค้นไง
เรื่องเขากระโดง ค่ะ
นี่ไง เอาเพราะฉะนั้น เหลือ30
ซึ่งตอนนี้เพื่อไทยเองมาแล้วประมาณ20ใช่ไหมคะ
17น้องไปถึง20แล้วเหรอ ฮะ เนี่ยเขาเรีย
<laughs> ค่ะ
กว่าคณิตศาสตร์ เดี๋ยวพรรคแต่ละพรรคเดี๋ยวมาทำตารางกันอีกทีหนึ่งแล้วก็มาทำแบบดึงเข้าดึงออกกันบนหน้าจอเนี่ย ดีไหมถ้ามีปัญหาไปซื้อกระดานดำแบบครูสอนหนังสือมาแล้วช็อก เขียนเองเลย อ่านในทางทฤษฎีได้ไหมได้
ค่ะ
ได้น้อง
ก็คือภูมิใจไทยก็จะอาจจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากได้เหมือนกัน
อ้าว ดูดพรรคเพื่อไทยอีกสัก12คน13 15คนอ่ะ ทำไมจะไม่ได้ ได้ไหม
ก็มีความเป็นไปได้ค่ะ
แล้วพูดกันตรงๆตะกี้ถามคุณเท้งอ้อมๆแล้วคุณเท้งก็ไม่ได้ตอบชัดคือ ไอการที่ ตั้งข้อสังเกต คือ คุณทักษิณไม่รับปากวันแรก ว่าตกลงรับเงื่อนไขไหมเหมือนให้โหวตชัยเกษมไปก่อนเนี่ย
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าถ้าเกิดเป็นนายกปุ๊บนี่มันจะกลับมาเอง
อื
น้องนึกออกไหม
มอืม
ขอให้เป็นนายกเถอะมันจะกลับมาเอง
อืม
เพราะของพรรคเพื่อไทยเนี่ยตอนนี้ ต้นทุนเขามีเท่าไหร่ก็ต้องคูณออกมา ประมาณเท่าไหร่200
เพื่อไทย
ไป100ไปปลาย
ค่ะที่ไปจับมือกันวันนั้นน่ะก็จะมี
แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรแน่นอนแล้วจริงๆผมคิดว่านะ ชาติไทยพัฒนา ของคุณท็อปวราวุธ พี่ว่าไป
ไปไหนคะ
คุณอนุทิน ขอให้บอกคุณอนุทินเถอะ
แต่ตอนนี้ยังอยู่ทางนู้น
ใช่ประชาธิปัตย์บอกไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีใครอีก ไทยสร้างไทยนี่ไวมาก พอข้างนี้จะชนะ ไปกันทั้งพรรคแล้วตอนนี้
6 คนค่ะ
ไทยสร้างไทยถูกไหม แล้วมีอะไรอีก
ก็มีกลุ่มพรรคเล็กอะค่ะ
รวมไทยสร้างชาติกลุ่มของคุณพีรพันธ์คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์หรือคุณขิง ตีซะว่า20 คน พี่ว่าไป
หมายถึงถ้าสุดท้ายแล้วเป็นฝั่งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ คือ มันต้องนึกดูว่าขอให้โหวตอนุทินขึ้นมาเถอะ คุณทักษิณอาจจะร้องเพลงว่า ไม่มีใครอยู่เคียงข้างไหม แต่ด้วยความมั่นใจทั้งที่เขาประมาทไปแล้วว่ามันเกิดกรณีกล้าทำขึ้นมาเนี่ย
อืม
แล้วยังคิดว่าจะดึงกลับได้ ผมเดาว่าอย่างนั้นนะ กรณีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะง่ายกว่า ถ้าจะเป็นเสียงข้างมากในทางทฤษฎี
อืมใช่ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
ก็ดึงกลับมาเหมือนเดิมเท่านั้นแหละ
ค่ะ
มันก็เสียงข้างมากแล้ว
ค่ะ
ท่านี้ ถามว่าถ้าดึงกลับมา กลุ่มสมมติว่าคุณชัยเกษม คุณสุชาติกับพรรคกล้าทำกลับมาไหม เขาจะอายไหมอ่ะ
ใบว่าเขากลับไปกลับมาได้ค่ะ หมายถึงการตัดสินใจนะคะ
ฮะ
พูดอะไรออกไป
น้อง <laughs> ไบร์ทมีความกล้าหาญนะ
<chuckles>
ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง
ค่ะ
อ้าว ไหน
<chuckles>
ท่านผู้ชมฟังคุณเท้งแล้วคิดว่าใคร
อืม
ไอ้ที่ไม่เลือกเนี่ยผมว่าไม่มี
ค่ะ
ไม่เลือกเลยอ่ะไม่มี
โมเดลนั้นไม่น่าเกิดขึ้นแล้วก็
มันต้องมีเฉพาะเรื่องนี้แหละ
ค่ะแล้วก็ฟังดูอาจจะวันสองวันนี้อะไรหรือ เร็วๆนี้อาจจะไม่ได้ข้อสรุปก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคุณเท้งพูดเหมือนมันจะยังไปได้อีก
ใช่มันไม่ต้องรีบ
ก็ไปอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ต้องรีบ
อยู่อย่างเงี้ยไปก่อนคืออาจจะยังไม่ได้ข้อสรุปวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้
คือการนัดประชุมวันไม่ได้แปลว่าจะต้องวันนั้น
ค่ะ
เพราะถ้าเขายังตกลงกันไม่ได้ก็ไม่ต้องมีวาระเลือก
ค่ะ
ถูกไหม
อืม
ไอ้ที่นัดวันที่3คือวันพุธนี้เนี่ยคือเกมเร็ว หมายถึงตกลงกันแล้ว คุณเท้งเมื่อสักครู่บอกใช่ไหมที่ภูมิใจไทยที่พี่ถาม เขาบอกนัดลง agreement กันแล้วพรุ่งนี้
อืม
แกก็ตอบว่ายังใช่ไหม
ยังค่ะ
แต่บอกชัดเจนเลยพรรคหนึ่งมาพร้อมกับอารัมภบท
อืม
อย่างโน้นอย่างนี้ที่ผ่านมาอย่างโน้นอย่างนี้ อีกพรรคหนึ่งไม่ได้พูดอะไรเลย แล้วแต่จะ เอาไงเอาอย่างนั้นน่ะ
อืม
รู้ใช่ไหมพรรคไหน
รู้ค่ะเพราะนั่น ต้องขอโทษก่อนที่ทำให้เสียความรู้สึกใช่ไหมคะฝั่งหนึ่ง
พี่ยุทธอย่าคิดเยอะ ซ่อมเรื่องน้ำเงินแดงยุบสภาอ้าว มันง่ายอย่างนั้นไหมอ่ะ อย่างยุบสภาเนี่ย มันมีเสียงเดี๋ยวมีวันนี้ล่าสุดมีใครเอาอาจารย์บวรศักดิ์มาหน่อย ส่วนตัวเลขากฤษฎีกาบอกยุบไม่ได้ ส่วนตัวนะ ส่วนตัวของคุณประกรณ์นิลประพันธ์เลขากฤษฎีกาส่วนตัวท่านเห็นว่ายุบไม่ได้
ค่ะ
แต่เรื่องนี้ มันก็ต้องมีคนวินิจฉัยชี้ขาดถูกไหม
อืม
ซึ่งไม่ใช่ตัวเลขากฤษฎีกา
ใช่
ส่วนตัวท่านเห็นว่ายุบไม่ได้
ค่ะ
อาจารย์ธงทองจันทรสุ โพสต์เฟซบุ๊ก สมมุติว่ามีการจัดตั้งรัฐบาลบนเงื่อนไขว่าจะต้องยุบสภาหลังแถลงนโยบายแล้ว4 เดือนอันนี้เป็นการวิเคราะห์ทั่วไปใช่ไหม อาจารย์ธงทองนี่เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีแพทองธารนะ
ค่ะใช่ใช่
แล้วพ้นไปแล้วถูกไหม
ค่ะ
โพสต์ว่ายังไง
สมมุติว่า มีการจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จ <coughs> บนเงื่อนไขว่าจะต้องยุบสภาหลังแถลงนโยบายแล้ว4 เดือนข้อ1ก็คือกะประมาณว่ารัฐบาลใหม่จะเข้าแถลงนโยบายภายในเดือนกันยายนข้อที่2ก็คือบนข้อสันนิษฐานเช่นนั้นน่ะเวลา4 เดือนถ้าเริ่มนับจากวันที่1ตุลาคมจะครบกำหนดที่สิ้นเดือนมกราคม2569ข้อ3ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญการเลือกตั้งเพราะเหตุยุบสภาจะต้องมีในกำหนดเวลาไม่น้อยกว่า45วัน
แต่ไม่เกิน60 วัน
นับแต่วันพระราชกฤษฎีกายุบสภาใช้บังคับ
หมายความว่า
การเลือกตั้งทั่วไปจะมีขึ้นช่วงปลายเดือนมีนาคมหรืออย่างช้าต้นเดือนเมษายน2569
เมื่อเลือกตั้งเสร็จแล้วกว่ากกต.จะประกาศผลกว่าจะมีการเจรจาตั้งรัฐบาล ประสบการณ์ครั้งสุดท้ายปี66
ต้องใช้เวลาช่วงนี้อีก2เดือน
สรุปว่า
สมมุติว่านับปฏิทินตั้งแต่ต้นเดือนเมษารัฐบาลชุดใหม่น่าจะเข้ารับหน้าที่ได้ต้นเดือนมิถุนายน 2569
นั่นเท่ากับว่าอย่างน้อย
รัฐบาลใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นในกันยายนปีนี้ จะอยู่ในหน้าที่ไปเป็นเวลาประมาณ 8-9 เดือนถ้าไม่มีปัจจัยแทรกซ้อนให้เวลายาวนานไปกว่านี้
คือจริงๆไม่ใช่4 เดือน จะเป็น
ใช่
8-9 เดือน
ค่ะ
รัฐบาลที่จะตั้งขึ้นมาเนี่ยนะ
8-9 เดือนถ้าไม่มีปัจจัยแทรกซ้อนให้มันยาวกว่านี้ด้วยนะคะ
ปัจจัยแทรกซ้อนเช่นเกิดเหตุอะไรที่มีเหตุจำเป็นต้องมีรัฐบาลหน้าเต็ม เช่นอาจจะภัยธรรมชาติใหญ่โตอาจจะไปยกอะไรกันเนี่ยหรืออะไรก็ตามที
ค่ะ
ทำไปทำมาก็ไม่ใช่4 เดือน
ไม่ใช่ก็ 8-9 เดือนถ้าไม่มีปัจจัยแทรกซ้อนนะคะ ถ้ามีปัจจัยแทรกซ้อนก็ยาวกว่า 8-9 เดือน
ดูต่อ ไหน ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง ตอนนี้ เขาแต่งตัวแล้วเนี่ยดูแนวโน้มนะ คุณอนุทินน่ะ น้องว่าไหม
แต่ก็ดูชิลๆนะคะเมื่อวานไปทานห่าน
น้อง อาการชิลนี่แหละคือการแสดงออกว่าพร้อม จะบอกให้ อ่าฮะ เชื่อพี่ไหม
ค่ะ
นี่ไง ไปนั่งกินร้านห่านพะโล้เย้ยคุณทักษิณซะเลย
เพราะว่าที่ผนังร้านนะคะคุณผู้ชมดูร้านชัวคิมเฮงแถวๆกรุงเทพกรีฑาร้านนี้ห่านอร่อยมากจริงเนี่ยค่ะ
น้องเคยกินเหรอ น้องเคยกินแล้วเหรอ
นี่อยากกินขึ้นมาเลยค่ะเนี่ยตอนเนี้ย
ทำไมพี่ไม่เคยกิน
ไปด้วยกันไหมคะเดี๋ยวเรานั่งโต๊ะนี้เลย
ฮะ พี่ไม่เคยกินนะ
อร่อยมากอร่อยมาก
เอาทีมงานนะคุณอนุทินเดี๋ยวพี่เลี้ยง อยากจะเลี้ยงว่าที่นายกสักหน่อย จะได้ไปสืบ ว่าตกลงเป็นยังไงโทรศัพท์หาใครเนี่ย นี่ไง นี่คุณทักษิณตอนออกมาจากการพักโทษใหม่ๆนี่ก็มาร้านนี้นะ
ใช่เนี่ยภาพทางซ้ายเนี่ยค่ะถ่ายกับเจ้าของร้านแล้วก็มีภาพก่อนหน้าตอนนู้นด้วยค่ะเนี่ย
นี่
คุณทักษิณเขาชอบร้านนี้เหมือนกันค่ะ
<laughs> มีคนบอกว่าภูมิใจไทยยังยืนว่าจะเอากระทรวงมหาดไทยเหมือนเดิมนะ
อ๋อเหรอคะเพราะว่าตอนแรกที่ข่าวที่เข้ามาเป็นรายงานเนี่ยคือมหาดไทยจะเป็นของทางกล้าธรรม ใช่ไหมคะกลาโหมเป็นของพลังประชารัฐ อันนี้ในกรณีที่คุณอนุทินเป็นนายกนะคะ โดยทางภูมิใจไทยเนี่ยจะเอานายกเอารัฐมนตรีคมนาคมไปส่วนรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรีต่างประเทศก็เป็นโควต้าของภูมิใจไทยแต่ว่า คลังพาณิชย์ต่างประเทศเนี่ยจะให้คนนอกที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาเพื่อจะได้มีความเชื่อมั่น นักลงทุนจะได้เชื่อมั่น
ถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยเล่นไพ่ใบสำคัญคือยุบสภา ก็แปลว่าต้องเกิดขึ้นก่อนที่จะโหวตเลือกนายกนะ
อืมค่ะ
ใช่ไหม คือถ้าเขาโหวตเลือกนายกได้แล้วไปยุบสภาเนี่ย
อืม
มันก็แปลก
อืม
ปัญหาก็คือยุบสภาได้หรือไม่ได้จะเกิดข้อถกเถียงอย่างแน่นอน อย่างอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณเนี่ยระบุไม่มีอะไรห้าม ไม่มีอะไรห้าม แต่ ไม่บังควรอย่างยิ่ง หมายถึงไม่สมควรอย่างยิ่งเพราะสุดท้าย กฎหมายเนี่ยกำหนดเอาไว้ว่าเป็นพระราชอำนาจของพระเจ้าอยู่หัวท่านผู้ชม โดยสรุป ที่ผมอ่านโดยสรุปนะ รัฐบาลรักษาการเนี่ย ต้องผ่านด่านสองด่าน ด่านแรกก็คือ หลักกฎหมายรัฐธรรมนูญทั่วไปที่ว่ารัฐบาลรักษาการจะทำได้เฉพาะงานประจำจะทำงานนโยบายไม่ได้ นอกจากมีมาตรา 169 รัฐธรรมนูญกำหนดไว้แล้วยังมีหนังสือสำนักเลขาครม.ที่ผมโพสต์ขึ้นซึ่งก็เป็นโพสต์หนังสือเลขาครม.ยืนยันอยู่ คนวางหลักเอาไว้ก็คือดร.วิษณุเครืองามเมื่อครั้งเป็นเลขาธิการคณะรัฐมนตรี โดยที่เนี่ยดูตรงนี้ นั่นก็คือถ้าดูตามประเพณีการปกครองที่ถือกันมาอย่างน้อยเกือบ30 ปี การกราบบังคมทูลให้ทรงตราพระกฤษฎีกายุบสภา ซึ่งเป็นนโยบายที่มีผลร้ายแรง ถึงขั้นทำให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพ้นจากตำแหน่งทั้งสภา จึงไม่ควรทำอย่างยิ่ง
ค่ะ
ในเรื่องนี้ก็ยกของฝรั่งเศสอะไรก็ว่ากันไปท่านผู้ชม ดังนั้น ถ้าดูตามประเพณีของไทย
และหลักกฎหมายรัฐธรรมนูญทั่วไปเราก็ต้องบอกว่ารัฐบาลรักษาการไม่อาจถวายคำแนะนำให้ยุบสภาได้
แล้วยังมีด่านที่สอง
ด่านที่2คือถ้ารัฐบาลรักษาการถวายคำแนะนำโดยนายกรัฐมนตรีรักษาการลงนามรับสนองพระบรมราชโองการในร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรทูลเกล้าถวายขึ้นไป พระมหากษัตริย์ก็ทรงมีพระราชอำนาจปฏิเสธการยุบสภา เหมือนที่พระมหากษัตริย์อังกฤษทรงมี
นี่ฮะท่านผู้ชม นั่นก็แปลว่า
คือด่านที่2เนี่ยสมมุติว่ารัฐบาลรักษาการถวายคำแนะนำขึ้นไปใช่ไหมคะเรื่องของการยุบสภาพระมหากษัตริย์ก็ทรงมีพระราชอำนาจที่จะปฏิเสธการยุบสภา
นี่ พูดง่ายๆก็คือไม่มีอะไรห้ามแต่ ถ้าฟังจากอาจารย์บรศักดิ์ไม่สมควร
ค่ะ
ตามประเพณีทางกับปกครองเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ หมายถึงมีผลใหญ่
ค่ะ
ซึ่งรัฐบาลรักษาการ ควรจะจำกัด บทบาทเอาไว้เฉพาะงานประจำจริงๆมันก็อยู่กลางๆรัฐบาลอำนาจเต็มนี่แบบหนึ่งเต็มที่ทุกอย่าง รัฐบาลเมื่อยุบสภา และต้องอยู่ปฏิบัติหน้าที่จนกว่าครม.ชุดใหม่จะเข้ารับหน้าที่ อันนี้ มันจะเป็นกรณีที่ถูกกำหนดอำนาจมาก
ค่ะ
หลายเรื่องต้องขอกกต.เพราะมันจะมีผลกับคะแนนการเลือกตั้ง
ค่ะค่ะ
แต่รัฐบาลตอนนี้เนี่ยซึ่งศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้พ้นหน้าที่ หรือนายกลาออกก็แล้วแต่อันนี้กรณีศาลรัฐธรรมนูญให้พ้นหน้าที่ มันจะอยู่ตรงกลาง คืองาน ไม่ต้องถามกกต.ทำได้ ถ้าเป็นงาน ทั่วๆไป
ค่ะ
ที่อนุมัติกันมาก่อนหน้านี้ แต่ถ้าอะไรที่มีผลผูกพันงบประมาณต่อไปเนี่ยไม่ควรทำ นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
มันจะอยู่กลาง ถ้ายุบสภาเนี่ยอำนาจจำกัดมาก เพราะต้องขอกกต.ถ้ากรณีของลาออกหรือศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้พ้นหน้าที่อยู่กลางๆ คือทำได้เกือบปกติ
ค่ะ
ยกเว้นอะไรที่มันผูกพันงบประมาณต่อไปไม่ควรทำ
ค่ะ
กับอีกทางหนึ่งคือรัฐบาลอำนาจเต็ม
ค่ะ
นึกออกใช่ไหม เพราะฉะนั้นกรณีของยุบสภาเนี่ยมันก็จะถูกมองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ มีผลให้สสทั้งสภาต้องพ้นเลย เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นเฉพาะรัฐบาลอำนาจเต็ม หมายถึงนายกอำนาจเต็ม ไอ้ใครที่คิดว่า คุยนอกจอสนับสนุนพรรคหัวสวคนที่โกงที่หลวงเหรอ คือ ผมก็บอกให้ฟังคุณเท้งเอาเอง ยังไงนี่เห็นไหม อยากให้โทรคุยกับเฮียชูวิทย์ ไม่เลวนะ ถ้าเขายังตกลงกันไม่ได้คุณชูวิทย์ก็น่าจะวิเคราะห์